สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวงานอาหารและดนตรีกันที่สวนศรีเมืองจังหวัดระยองนะครับ งานเขามีวันที่ 8 ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับผม ที่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ งานนี้มีตักปลาด้วยนะครับนี่นะครับ ตัวแรกนะครับ ตักขึ้นมาแล้วนะครับ บ่อนี้ถือว่าโอเคนะครับ กระดาษเล่นได้นะครับปลาทองตัวใหญ่ๆนะครับ ไม้ละ 1 ตัวโดยประมาณนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ พอได้ตักได้สนุกนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ตักกันมานานเลยนะครับ ช่วงนี้ ไปงานก็ไม่ค่อยเจอร้านตักปลานะครับ วันนี้มาร้านตักปลากันอีกแล้วนี่นะครับ มีปลาบอลลูนปลาสอดด้วยนะครับ มี2บ่อนะครับ งานนี้นะครับ ใครว่างๆผ่านมาเที่ยวมาตักปลากันได้นะครับ นี่นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกปลาทองกันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ทันยกนะครับ ตัวเล็กๆตักยากกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะค่อยๆยกปลาทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่น้องหนีนะครับ นี่นะครับ น้องไม่ยอมนี่นะครับ มอบตัวนะครับ หมายหนึ่งประมาณ1ตัวนะครับ เบ็ดเสร็จตัวหนึ่งนะครับปลาทองตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ พอตัวที่2ก็จะหลุดนะครับ พอได้สนุกนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ แวะมานะครับ งานมี10 คืนกันเลยนะครับผม ใครอยู่ใกล้ๆนะครับสวนศรีเมืองจังหวัดระยองนะครับผม นี่นะครับ ยกกันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังจากยกตัวใหญ่ไม่ได้ลองไล่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆน้องกระโดดไวมากนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ น้องปลาเรืองแสงนะครับ ได้มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ยังยกได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ช่วยกันนับด้วยนะครับว่า6ไม้นะครับ ได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม้นี้หลุดเร็วเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยกขึ้นมาแล้วนะครับ ปลาทองเกือบเต็มแก้วแล้วนะครับ6ไม้50 บาทนะครับหลุดอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม้สุดท้ายขาดมานิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเกรงใจพ่อค้าเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราก็เลย ลองยกดูเลยนะครับ ว่าจะได้ปลาไหมครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ ได้ปลาตัวใหญ่มาทั้งหมด5ตัวนะครับผม